มาลุ้นกันตื่นเต้นจักมือจังสิได้กินทั้งนั้นโดนยี่บอก สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่เพจศิลปสาวผู้ไทยวันนี้เราอยู่คงหนองนากับคุณนานานวันนี้เรามีภารกิจแล้วเนาะนาเนาะ
จ้า แม่น
เมื่อนี้เราจะมีภารกิจก็คือเราจะไปปลูกเห็ดเฟืองเนาะก็คือเอาเชื้อมันนะคะไปใส่ในเฟืองของเราเนาะนั่นเนาะตอนนี้
แม่นเฟืองเน่า
ขั้นตอนแรกก็คือเอ็นอย่างก่อนค่ะตอนนี้
เอาขี้ควาย
ผสมค่ะทุกคนเราได้เชื้อมาแล้วนี่
นี่ เอาเชื้อมาผสมกันนะ
ต้องทดลองเบิ่งว่าเราจะได้กินเห็ดเฟืองบอปีนี้ <laughs> อยู่โคกนะทุกคนถ้าติดตาม เพิ่นบอกว่าให้ผสมกันกับขี้งัวหรือว่าขี้ควายนะคะ ทุกคนแล้วก็ผสมกับเชื้อเห็ดแล้วสามารถเอาไปโรยที่ที่ฟางหรือว่าเฟืองได้เลยนะคะ โอ้มันเป็นแบบนี้เอากี่ก้อน
อื
นี่ทุกคนเป็นแบบนี้ค่ะ
ม
เอากี่ก้อนนี่นะ
เอาสามก้อน
สามสี่ก้อนเลยป่ะ
อืมพอมา
รถทุ
เออ
สี่ก้อนเนาะ
อืม
เดี๋ยวทดลองก่อนนะคะสี่ก้อนทุกคนแล้วเฟืองเฮาอยู่คุณค่ะที่เราจะไปจัดการน้อง
เอา
นี่ค่ะทุกคนเสื้อเฮียถ้าจะขยับขยำอืม มาลุ้นกัน ทดสอบเบิ่งก่อนได้นี่ว่าเราจะเป็นหรือว่าเป็น แต่ก็เขาปลูกเขาเป็นแน่นอนนั่นเนาะ
เป็นดอกใหญ่พร้อม
ดอกไงนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งรอบนี้ว่าสิเป็นว่าให้ เอฟ ซี หาติดตามเดี๋ยวมาอัปเดตเนาะเขาจะเอาอย่างคุม
ผ้าเยอะแยะ
อ๋อมีผ้าอยู่เนาะเขาต้องมีผ้าคลุมพร้อมนี้ทุกคน
นี่ดิ
ขี้ควายนะคะ กับเห็ดนะกับเสื้อเห็ดเดี๋ยวเราจะไปโหยไปถ้าติดตามค่ะ ไปค่ะ มาลุ้นกันตื่นเต้นจักมือจังสิได้กินทั้งนั้นโดนยี่บอก
จังหวะ
นี่นะคะ คือกองเฟืองที่เราเอามานั่งเป็นซุ้มคาวบอยนะตั้งแต่ปีใหม่เพื่อได้นี้ทุกคนวางแผนที่จะมาเอ็ดเห็ดฟางต่อนะคะทุกคน ต้นมาค่ะยายแล้วล่ะเดี๋ยวเราจะ
อันนี้ขึ้นนี่เลย
จัดการน้องเลยโอเค
จะแบบ
โอ้เสื่องไว้น้ำมันนี้เนาะ
อืมขึ้นมา
เดี๋ยวต้องหาผ้ามาโปก มาลุ้นกันอีกจักมือเขาจังจะได้ลุ้นนานๆสองอาทิตย์เดี๋ยวมารอติดตามนะคะเดี๋ยวพาทุกคนมาอัปเดตว่าได้กินบอเห็ดฟางเดี๋ยวจะเอ็ดเมนูตามเห็ดฟางปันสู้กินเอาปัน
สองอาทิตย์ ประมาณ
เอฟ ซี กินปันสู้กินไปว่ายัง
คุณควรไปตัวมาให้มันนั่นนะ
ไปค่ะทุกคนได้แนวคุมแล้วเดี๋ยวเราไปคุมกัน คุมจิดุยนี้ก่อนเลยล้อเล่นนะคะด้วยดำมาแล้วนะคะ ไม่กำลังใจที่เราจะคุม มันน้อยเกินไป คุมครึ่งนึง น้อยเกินเดี๋ยว จะหาผ้ามาคลุมอีกอยู่นะคะ พี เอฟ ซี เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะไปหาผ้ามาคลุมอีกนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวอีลาขอตัวแล้วนะคะอุตส่าห์ว่ามาแอลโซ เอฟ ซี มาให้เบิ่งว่าเอ้ยพอได้อ้วนปะไดได้นะคะรุดแล้วแซงแบบอ้วนมีพุง <laughs> บอกว่าบอกว่ายอมรับนะคะโอเคค่ะคลิปนี้เดี๋ยวอีลาขอตัวกันเด้อค่ะจะไหนก็ฝากติดตามเฮ็ดเฟืองครับพร้อมว่าจะเป็นบอปิดครึ่งนึงแบบนี้สิได้กินวันนี้ <laughs> เดี๋ยวไปหาผ้ามาคลุมอีกอยู่นะคะจังไหนก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพจสีนุ่นสาวไทยด้วยนะคะแล้วก็ฝากติดตามเห็ดฟางเราด้วยนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะทุกคนขอบพระคุณค่ะบ๊ายบาย ไปไปหาก่อน